ใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ตรงที่มีแรงเฝ้าคอยเฝ้าคอย
ขอฝากถึงแฟน SDT นะครับ
แบบ support กันมาอย่างยาวนาน
ที่เป็นแฟนคลับเคขอบคุณทุกคนที่ติดตาม
งานเป็นต่อและพวกเราทุกคน
อยากขอบคุณทุกคนเลยที่แบบ
สวัสดีครับ แฟนคลับ SDT ทุกท่านนะฮะ
พูดเองครับ พี่น้องครับ
อู๊ดเป็นต่อ เป็นตัวละครหนึ่งในซิทคอมเรื่องนี้ ที่มีอุดมการณ์มีความฝันอยากให้สังคมเป็นสังคมที่ดี ออกแนวแนวเพื่อชีวิตนั่นแหละครับ การเดินทางตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา พี่อู๊ดไม่เคยหายไปจากซิทคอมเรื่องนี้เลย แกคือหนึ่งในสามชั่วชูชื่น เป็นดั่งคณะตลกที่อยู่ในบริษัท BKL เลยครับ วันนี้ SDT จะพาเพื่อนๆไปพบกับซีรีส์เรื่องน่ารู้ของตัวละครซิทคอมเป็นต่อ ครั้งนี้เป็นเรื่องราวของพี่อู๊ดนั่นเอง และขอเชิญเพื่อนๆไปพบกับเก้าเรื่องน่ารู้ของอู๊ดเป็นต่อกันนะครับ ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
นี่
ไปที่เรื่องแรกกันก่อน ชื่อของพี่อู๊ด ชื่ออู๊ดเป็นต่อ เป็นชื่อในวงการบันเทิงที่เรารู้จักกัน ก็เหมือนกับว่าแกใช้ชื่อนี้เป็นตัวตนของแกอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเลยล่ะครับ และชื่ออู๊ดนี้เป็นชื่อที่เริ่มต้นใช้ในการแสดงซิทคอมเป็นต่อนะครับ ก่อนหน้านี้แกเคยอยู่คณะตลกมาก่อน แกใช้ชื่อว่าแอดมกจก มันคือชื่อที่ล้อเลียน หรือเลียนแบบแอดคาราบาวนั่นเอง และในตอนนั้นแกไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมาย แต่หลังจากมาเล่นซิทคอมเป็นต่อ แกก็มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น จนสุดท้ายเราก็เลยรู้จักชื่อของแกในฐานะอู๊ดเป็นต่อมาโดยตลอดครับ แล้วจริงๆชื่อเล่นของแกคืออะไรกันแน่ มันเพิ่งจะถูกเปิดเผยเมื่อไม่นานมานี้เองครับ จากช่องบักโพ พี่ชาคริตเป็นต่อของเรานี่เอง เฉลยว่าจริงๆแล้ว พี่อู๊ดแกชื่ออ้นครับ หรือที่บ้านเรียกกันว่าหนูอ้นนั่นเอง โถ ความโหดที่เคยสร้างมาหมดไปกับชื่อหนูอ้นเลยนะครับพี่อู๊ด ส่วนชื่อจริงของแกก็คือธีรชาติ ธีรวิทยากุล ชื่อแกเหมือนชื่อพระเอกหนังยังไงก็ไม่รู้นะครับ ส่วนชื่อจริงในซิทคอมเป็นต่อก็คือ นายอู๊ดบุตรโคตรครับ ข้อที่สอง ตำแหน่งใน BKL อันนี้คงไม่ต้องพูดกันมากนะครับ เรารู้กันอยู่แล้วว่าปัจจุบันพี่อู๊ดทำตำแหน่งคอลัมนิสต์ของบริษัท BKL ตำแหน่งคอลัมนิสต์ก็มีหน้าที่ในการเขียนบทความ หรือไปสัมภาษณ์บุคคล เพื่อนำมาเขียนเป็นบทความในหนังสือเล่มนี้แหละครับ แล้วพี่อู๊ดก็เข้ามาในบริษัท BKL ด้วยตำแหน่งนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ว่าไปด้วย character เพื่อชีวิตของแก ก็เหมาะกับตำแหน่งนี้เอามากๆผมยังจำได้ว่ามีอยู่ตอนหนึ่งที่แกแอบไปรับจ็อบข้างนอกจนชื่อเสียงโด่งดังถึงขั้นพี่หมอนเนี่ยอยากจะจ้างคนคนนี้มาช่วยพี่อู๊ดเขียนคอลัมน์ในหนังสือเลยนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าคนคนนั้นดันเป็นพี่อู๊ดซะเองแสดงว่าฝีมือแกนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เรื่องที่สามอายุน้อยกว่าพี่ยมเอ้าเป็นอย่างนั้นไปในตอนแรกที่ผมดูซิทคอมเป็นต่อผมก็เชื่อสนิทใจแล้วนะครับว่าในบรรดาสามชั่วชูชื่นพี่อู๊ดเนี่ยเป็นพี่คนโตนะครับว่าไปแล้วโตกว่าทุกคนเลยนะครับน่าจะรองจากพี่หมอนั่นแหละแต่ผมเพิ่งมารู้ภายหลังว่าจริงๆแล้วพี่อู๊ดอายุน้อยกว่าพี่ยมน้อยกว่าถึงสามปีเลยนะครับคือเรากำลังพูดถึงอายุจริงของนักแสดงครับเพราะจริงๆแล้วพี่อู๊ดเกิดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ส่วนพี่ยมหรือพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มเกิดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ครับต่างกันถึงสามปีแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าพี่อู๊ดแกจะรีบแก่ไปถึงไหน <laughs> ทำตัวแก่กว่าพี่ยมเยอะเลยนะครับแต่มันก็เป็นเป้าหมายของแกมั้งเพื่อจะให้การแสดงออกมาดูเนียนที่สุดครับแกก็เลยต้องพยายามทำตัวเป็นผู้ใหญ่ให้แก่เยอะขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละครับ เรื่องที่สี่คนอีสานโดยกำเนิด ผมละเกลียดที่สุดไอ้พวกที่คอมเมนต์ถึงคนอีสานแบบนั้นคนอีสานเป็นแบบนี้ไม่ทราบว่าพี่อยู่ยุคไหนกันครับทำไมยังแบ่งชาติแบ่งชนชั้นแบ่งวรรณะกันอยู่ขนาดนี้ บิดาพวกพี่อยู่ในยุคไทโนซอรัสกันหรอครับถึงได้เอาชุดความคิดคร่ำครึโบราณแบบนี้มาใช้ในทุกวันนี้ พูดแล้วมันก็ขึ้นนะครับผมคือพี่อู๊ดแกเป็นคนอีสานนะครับเราจะสังเกตว่าจะมีบางช่วงที่แกได้ส่งภาษาอีสานให้กับพี่ไหลพี่จวบบ้างบอกเลยครับม่วนซื่นหัวแซวเลยล่ะครับผม <laughs> รู้สึกว่าพูดชัดมากนะครับเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยนะครับพี่อู๊ดภูมิลำเนาเดิมของพี่อู๊ดแกอยู่ที่อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับคนอีสานผู้นำแห่งศิลปะเป็นศิลปินและวัฒนธรรมของประเทศไทยเลยนะครับ เรื่องที่ห้าความฝันในวัยเด็กเราจะสังเกตว่าพี่อู๊ดแกชอบร้องเพลงพร้อมกับดีดกีตาร์ไปด้วยนะครับจริงๆแล้วความฝันในวัยเด็กของแกอยากเป็นนักดนตรีมากกว่าอาชีพนักแสดงอีกนะครับแกถึงขั้นออกจากบ้านไปเพื่อขออยู่วงดนตรีวงกระท้อนบ้างวงซูซูบ้างภายหลังก็มาตั้งวงดนตรีกับเพื่อนๆแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับจนสุดท้ายต้องทิ้งความฝันนั้นไปจนวันนี้แกได้มาเป็นนักแสดงที่คนไทยรู้จักกันไปทั้งประเทศเลยครับว่าไปความฝันกับความจริงมันก็มักไม่เหมือนกันนะครับแต่เราเปลี่ยนความจริงมาเป็นความฝันในปัจจุบันแล้วก็มีความสุขกับมันเหมือนกับที่พี่อู๊ดเป็นอยู่นี่แหละครับ ข้อที่หก เริ่มเส้นทางการบันเทิงจากการเป็นนักแสดงตลก ข้อนี้เพื่อนๆก็น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะครับ คือหลังจากที่แกไม่ประสบความสำเร็จกับการทำวงดนตรี แกก็ผันตัวไปอยู่กับคณะตลก ที่แกพอจะรู้จักกับเขาก็คือคณะเหลือเฟือมกจกนั่นเอง แล้วอย่างที่รู้กันนะครับ แกถูกจัดให้เป็นตัวล้อเลียนพี่แอดคาราบาว แต่งตัวเหมือนพี่แอดเปียบเลยแหละครับ แล้วแกก็ทำท่าเหมือนพี่แอดด้วยนะครับ ยกไหล่ข้างหนึ่ง เหมือนว่าพกซองบุหรี่ไว้นั่นแหละครับ แล้วก็ชูนิ้วท่าคาราบาว เล่นกีตาร์ร้องเพลงพี่แอด แล้วแกก็มีชื่อในการแสดงว่าแอดมกจกนั่นเองครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้แกโด่งดังอะไรในการแสดงตลกมากมายนะครับ สุดท้ายแกมารับบทในซิทคอมเป็นต่อ คนจึงได้รู้จักแกมากขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละครับ ข้อที่เจ็ด ภายใต้ผ้าโพกศีรษะ ตัวละครพี่อู๊ดเนี่ยมีอุปกรณ์การแสดงอย่างหนึ่งที่แทบจะไม่มีครั้งไหนเลยที่จะไม่มีอุปกรณ์นี้นะครับ นั่นคือผ้าโพกหัวของแก เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าจริงๆแล้วแกเคยเปิดผ้าโพกหัวมาก่อน แต่มันไม่บ่อยครั้งครับ เราจึงได้เห็นแต่เฉพาะผ้าที่โพกศีรษะแกอยู่นั่นเองครับ จนเราคิดว่าแกเคยเปิดผ้าให้คนอื่นดูไหมเนี่ย อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับ แกเคยเปิดมาแล้ว เท่าที่รู้ในซิทคอมเป็นต่อของเราก็สองครั้งแล้วนะครับ ครั้งแรกอยู่ในช่วงต้นๆของซิทคอมเป็นต่ออยู่ในช่วงช่องสามนั่นแหละครับ ภาพที่เห็นก็เป็นอย่างนี้ครับผม อีกช่วงหนึ่งก็อยู่ในช่วงที่เป็นต่อมาอยู่ช่องวันแล้วนะครับ พอเปิดออกมาก็เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะเลยนะครับ เอาเป็นว่าภายใต้ผ้าโพกศีรษะของแกมีสองเวอร์ชั่นแล้วกันนะครับ ข้อที่แปด ทำธุรกิจชาครับ อ่า เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่กัญชานะครับ แต่เป็นชาบูนั่นเองครับผม อันนี้เพื่อนๆทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ร้านของแกมีชื่อว่าชาบูอู๊ดเป็นต่อ ซึ่งมีอยู่หลายสาขาทั่วประเทศเลยนะครับ ผมเคยผ่านไปทางด่านช่องจอม ทางเข้ากัมพูชานี่แหละครับ ผมยังเห็นชาบูอู๊ดเป็นต่อ อยู่ในเขตของกัมพูชาเลยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะปิดตัวไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่พี่อู๊ดแกหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ เพื่อนๆอยู่จังหวัดไหน มีชาบูอู๊ดเป็นต่ออยู่ที่นั่นไหม ลองคอมเมนต์มากันนะครับ และข้อสุดท้าย ขาดทุนไปสิบล้านครับ โอ้โห เป็นจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ แล้วขาดทุนจากอะไรล่ะ ทำไมถึงขาดทุน ชาบูอู๊ดเป็นต่อนี่แหละครับ ทำให้แกขาดทุนมากมายขนาดนี้ มันเกิดขึ้นได้ยังไง จริงๆ ในช่วงนั้นมันเกิดทั่วประเทศเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหน โดนโควิดไปก็ซวยทุกร้านครับ รัฐบาลสั่งให้ไปมาหาสู่กันไม่ได้ ห้ามกินในร้าน ห้ามเปิดร้าน ก็แน่นอนละครับ ธุรกิจไหนก็เจ๊งกันละนาวครับผม แม้กระทั่งชาบูอู๊ดเป็นต่อเองก็ตาม แกเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าต้องปิดไปหลายสาขาเลยนะครับ ในช่วงนั้น ส่งผลให้แกขาดทุนยับเยินเลยล่ะครับ แต่ทุกวันนี้แกก็พยายามทำขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เป็นกำลังใจให้พี่อู๊ดกันนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ เก้า เรื่องน่ารู้ของอู๊ดเป็นต่อ มีข้อมูลไหนที่ยังไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คิดเห็นเป็นยังไงกับคลิปนี้รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ยังอยู่ครับพี่น้องครับเหยียดเปียดยี่สิบปีแล้วเหรอเนี่ยเมื่อจะจบลงใช่ไหมจะมีใครที่เข้าใจอย่าไปจากกันในวันนี้เลย ขอบคุณที่ยังอยู่ครับพี่น้องครับเหยียดเปียดยี่สิบปีแล้วเหรอเนี่ย